จะมาเล่น Minecraft ในแบบ Lucky Block นะผมจะมาเอาชีวิตรอดกัน โอเคผมมีหนังสือ กับต้นอ่อน โอเคผมจะทำฟาร์มหินก่อนแต่อย่างแรกเราต้อง ขุดก่อนใช่ไหม ในบล็อกทอง ต้องเอาบล็อกทองขุดทอง ในทองวะไม่เห็นมีเลย เบคอนเอามาทำไม มีหมวกเพชรเดี๋ยวใส่ก่อน ดอกไม้มาทำไมเนี่ย เพราะว่าเราควรจะไม่โชคร้ายขนาดที่ขุดเจอระเบิดเอ้ยเจอเพชรโอ้ โหเจอเพชรเจอเพชรต้องขุดต้องขุดละ อู้ไม่เจออีกแล้วโยนฝัก ได้รองเท้า ใช่ไหมได้รองเท้าแล้วก็อะไรต่อ หนัง กับ ปลาหมึก เอามาย้อมสีได้สองอันด้วย นี่อะไรอ่ะ นี่ไง นี่รองเท้าเพชร เหลือกางเกงกับเสื้อ ขุดทั้งหมดก่อนเลยดีกว่าเพราะว่า อันนี้มันคือ lucky block ธรรมดาบางคนจะเอ้ยนี่ไงชุดเพชร มีดาบเพชรด้วยไม่ใช่เป็นดาบเหล็กกับ pickaxe ผมใช้ pickaxe หิน นี่มีดาบ เอาเบคอนออกเอาดาบ นี่ เราเตรียมพร้อมมากพอแล้วผมอะ ต้องขยายละอันนี้ ขยายไปเนี่ย ไม่งั้นท่านระเบิดลงมาเนี่ยบล็อกผมหาหมดเลยนะ ขยายไปหนึ่งนี่ เราควรจะขุดออกให้หมดแล้วเดี๋ยวผมขี้เกียจขุด เติมสัก3บล็อก ก่อนแล้วกัน โอเคค่อยไปเติมทีหลัง ขุดดิ ยังขุดไม่หมดนะเหลือล้านอยู่ไปหนึ่ง น่าเชื่อ ในนี้ละได้นี่ละเอ้ยอะไร ได้ถังน้ำ แต่เรามีแล้วไงน้ำอ่ะ เหลือกางเกงยังไม่ได้กางเกงเลย เป็นหนึ่งมันมีของอะไรน่าทำอ่ะ เพราะเรานี่ต้องขยายอย่างเดียว ขยายก่อนแล้วกัน ผมขุดต่อนะผมต่อเติมเสร็จแล้ว แต่เรื่องร้ายก็คือไอ้ดินเราหมดแล้วมันหมดได้ไงก็ไม่รู้ ได้เกาะทองมาได้ pickaxe ไม่ใช่ pickaxe พวก โต๊ะ craft ขอบคุณมาก จะได้มีตรง craft สักที โอเค
ว้า
ขุดต่อครับผมฟาร์มมายาวๆ มีแต่ของไร้สาระนั่นแหละผมพูดไป โอ้ย โอเคมีแต่ของไร้สาระกับกระดูกที่ตกกันเมื่อกี้ ผมกลัวตกมาเลย โอ้โห เอาขึ้นไปก่อนดีกว่า ตรงนี้อันตรายผมได้ของอะไรบ้างดูก่อน ไข่
ว้า Why?
มองไม่ได้
Why?
แล้วพ่อโยนไปไว้นู้น
Oh.
ไม่ได้โยนใส่หนูเลยนะพ่อโยนไปไว้
เลยนี่ไงหาละ เคยดาบเพชร เฮ้ยเก็บไม่ได้ ของเต็มใช่
เอวนมมา เอวนม เอวนม
เอาขวดนมมาไปแล้วไปเอา ป๋องนมมาไปเร็ว
โอเคโยนทิ้งละ
หนูไปเอาป๋องนมมาไปนะครับ
นี่ไงกล่องนม
ไปเลยเด้อ เอาขวดนี้เหรอ
โอ้ ไม่ เฮ้ยแต่ละ เฮ้ย โอเค มา ยังไงได้ฟาร์มเหล็กมาแล้ว